สวัสดียามค่ำทุกคนนะครับ 5:40 ครับในตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าไป ใบไม้ก็ร่วงหล่นครับ เป็นธรรมดาของฤดูหนาวที่กำลังจะห่างหายกันไปนะครับคงอีกไม่กี่วันละลมหนาวลมเย็นก็คงจะเรียกว่าไม่มีให้สัมผัสกันแล้วหรือเปล่าพยากรณ์อากาศบอกผมมาประมาณนั้น ได้ยินเสียงนะครับเอ๊ะน่าจะเป็นเสียงมีเสียงวัวนะครับวัวหรือว่าควายผมไม่มั่นใจนะ เขาก็จะมีเป็นกระดิ่งนะครับคล้องคออยู่ซูมให้ดูแป๊บหนึ่ง อ๋อนะครับเป็นควายนี่เองนะครับตัวเบ้อเริ่มเลยฮะ เห็นไหมครับเจ้าของไปไหนไม่รู้ ปกติก็จะเห็นเขาต้อนฝูงนะครับเพื่อที่จะ กลับบ้านหรือว่ากลับคอกนะครับ ก็จะเป็นควายของคนที่อยู่แถวๆนี้แหละครับก็คือเขาก็จะ แบบว่ามีบ้านสวนหรือว่านอนทุ่งนาอย่างนี้มันก็จะง่ายฮะ บางทีเลี้ยงไว้ในหมู่บ้านอย่างนี้มันก็จะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นมีอะไรกลิ่นของขี้ควายเนี่ยก็เหม็นพอสมควรนะ ถ้ามันอยู่ในบ้านที่แบบว่าอยู่กันแบบใกล้ชิดกันเนี่ย การมาเลี้ยงในตรงนี้ก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ดีครับ อ๋อเจ้าของอยู่ตรงนี้นี่เองฮะ ก็ถือว่าฝูงไม่ใหญ่นะครับแต่ก็เป็นควายที่ตัวค่อนข้างจะโตฮะ ฝั่งนู้นจะได้ยินเสียงเครื่องจักรกำลังทำงาน ก็คือตอนนี้เข้าสู่ฤดูของการตัดอ้อยครับ ชายป่าตรงนู้นนะครับทุกคนจะได้เห็นนะครับอาจจะมองไม่ชัดนิดนึงนะ อันนี้ก็อาจจะตัดอยู่ครับแต่คงจะทยอยตัดกันมาเรื่อยๆครับ คงจะทยอยกันมา พอตัดเสร็จ ตอนกลางคืนก็จะมีการจุดไฟเหมือนเดิม ผมก็นึกขำนะ คือจำได้ว่าผู้ใหญ่บ้านหรืออาจจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอำเภอเนี่ยเขาก็จะประกาศทุกวันนั่นแหละ ประกาศว่าแบบว่าห้ามตัดไม่ใช่ห้ามเผาต้นอ้อยนะครับเผาป่าเผาอะไรอย่างเงี้ย พอเขาประกาศเสร็จปุ๊บไม่ถึง5นาทีครับ ละแวกนี้ก็จะมีการเผากัน เสียงได้ยินเสียงนะครับมันก็จะเป็นกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับเพราะว่า พวกก้านพวกใบอ้อยที่มันแห้งเนี่ยเวลาโดนไฟมันก็จะเกิดเสียงดัง ได้ยินทุกวันครับทุกวัน ไปประกาศแบบนั้นมันก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกผมว่านะครับแต่จะไม่คุยกันเยอะนะครับประเด็นนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าคุณไม่ปลูกคุณก็พูดได้สิถูกต้องฮะผมไม่ปลูกครับ สงสัยคงจะทยอยกลับบ้านแล้วล่ะครับ เท่าที่เห็นนะ นั่นไงครับ ฝูงควายก็จะถูกต้อนโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เนี่ยเขาก็จะอยู่ตามเถียงนาอย่างนี้แหละครับ แต่ไม่ใช่เถียงนาของเขาหรอกก็คือเถียงนาใครก็ได้ที่ เรียกว่าตั้งอยู่ตรงนี้เขาก็จะอาศัยมา พักกินข้าวหรือว่ามาแบบ มาดูเพราะว่า คือถ้าปล่อยไว้แบบไม่ผูกไม่ล่ามไว้เนี่ยมันก็จะอันตรายนะฮะบางทีก็จะเอาเปลอะไรมาแขวนนะครับเพื่อที่จะดู ชีวิตของคนเลี้ยงควายครับ เนี่ยที่เท่าที่เพื่อนๆได้เห็น3ตัวเนี่ย โอ้โหผมว่าราคาเนี่ยสูงเลยนะครับเนี่ย สูงเลยล่ะผมไม่มีประสบการณ์นะครับแต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าสูง อย่างต่ำน่าจะเป็นแสนนะหรืออาจจะเลยนั้นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่ครับ อ่ะให้ทุกคนได้เห็นนะครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้โอ้โหฟ้าสวยเลยนะครับ ฉากนี้ก็สวยละเสียดายที่ถ่ายด้วยมือถือครับก็คงจะชัดได้แค่นี้แหละเต็มๆเนาะ อีกประมาณสัก15นาทีก็จะนะครับ เข้าสู่6โมงเย็นก็คงจะ มืดมิดสนิทกันไป โอเคทุกคนครับไว้เจอกันในคลิปหน้า